สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้านมาแล้วครับ พูดจาภาษาเกษตรแบบชาวบ้านฟังกันง่ายๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งบักเขือเด้อครับเด้อ พาพี่น้องมาตัดใบ มาลิใบ เด็ดใบมะเขือนะครับ โดยเฉพาะใบล่างครับพี่น้อง มะเขือนี่หลังจากลงหลุมนะครับ ได้ 20 มื้อแล้วครับพี่น้อง ใบมันอยากงามอยากหนานะครับ ผมก็เลยมาลิใบออก โดยเฉพาะใบล่างนะครับเด้อ การลิใบหรือว่าตัดใบออกนี่ มันก็มีข้อดีนะครับ ข้อดีข้อแรกนี่ เฮ็ดบ่ให้พวกจำพวกเพลี้ย พวกแมงต่างๆ นะครับ โดยเฉพาะพวกหวี่ขาว พวกเพลี้ยจักจั่นจั่งซี้นะครับเด้อ มันมาส้นมาหม่นอยู่นะครับ มาเกาะมากิน มาเฮ็ดให้มะเขือของเฮานี่โทรม ใหญ่ช้านะครับ เพราะฉะนั้นนี่ เฮาต้องมาลิใบออกนะครับ ที่สำคัญนี่ เฮาต้องมาเสียหญ้า หรือว่ากำจัดวัชพืช ให้มันโล่ง ให้มันแปนครับพี่น้อง เพื่อที่สิว่าบ่ให้มันเป็นที่หลบซ่อนของพวกเพลี้ยต่างๆ นะครับ หลังจากนั้นแล้วเฮาก็มาลิใบหรือว่าตัดใบนะครับ โดยเฉพาะใบล่างครับพี่น้อง ตัดออกให้มันบางๆ นะครับ การตัดใบออกนอกจากสิป้องกันพวกเพลี้ยพวกแมงต่างๆ แล้ว ยังสิเฮ็ดให้บักเขือเฮานี่ มันใหญ่ไวครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าใบหลายนี่ สารอาหารต่างๆ มันญาดกันกินนะครับ ใบมันหลาย มันสิไปเลี้ยงยอด มันสิไปเลี้ยงต้นนี่ก็ส่วนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ การตัดใบหรือว่าลิใบนี่ มันก็มีส่วนดี ข้อดีนะครับ ถ้าแม่นว่าพี่น้องมีเวลาเด้อครับเด้อ นอกเหนือจากการป้องกันพวกเพลี้ยพวกแมงต่างๆ ได้แล้วนะครับ ก็ยังทำให้เฮานี่ เวลาใส่ปุ๋ย หรือว่าฉีดพวกฮอร์โมน ฉีดสารกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมงต่างๆ นี่ มันก็ง่ายขึ้นนะครับ พวกสารที่เฮาฉีดลงไป มันก็สิได้ทั่วถึงนะครับ ถ้าแม่นว่าใบหลาย หาลางเทื่อนี่เฮาฉีดยา พวกสารกำจัดเพลี้ย หรือว่าฉีดจำพวกฮอร์โมนต่างๆ นี่ มันก็อาจสิบ่ทั่วถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจสิเฮ็ดให้พวกเพลี้ย พวกหวี่ขาว พวกแมงต่างๆ นี่ มันก็ตายบ่หมดนะครับ มันยังมีที่หลบที่ลี้อยู่ครับพี่น้อง สำคัญที่สุดนี่ เฮาต้องเฮ็ดให้แปลงเฮานี่สะอาดเข้าไว้นะครับ หญ้านี่ต้องกำจัดอยู่ตลอดนะครับเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นจำพวกสารกำจัดพวกแมงพวกเพลี้ยนี่ อย่างน้อยให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่าบักเขือกับหมากพริก มันสิมีโรคอยู่คล้ายๆ กันนะครับ แต่ว่าบักเขือนี่โรคมันสิหลายกว่านะครับ แล้วก็อ่อนแอกว่าพริกนะครับ โดยเฉพาะพวกราสนิมนี่ เฮ็ดให้ใบมันเป็นใบสีสนิมที่เอิ้นว่าราสนิมนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วก็ยังมีอันโรคทางรากหรือว่าทางฮากทางโคนนี่ จำพวกพวกฮากเน่านะครับ ฮากเปื่อยนี่ พวกเชื้อรานะครับ ถ้าแม่นว่าย่างเข้าสู่หน้าฝน โรคนี้ก็สิมาครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เว้าเรื่องริใบก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อๆ ไปนะครับ ผมจะมาเว้าเรื่องเชื้อราในโคนในฮากนะครับ สารที่ใช้กำจัดพวกหวี่ขาว พวกเพลี้ยต่างๆ ได้ดีในมะเขือนะครับเด้อ ที่ผมใช้อยู่ประจำก็ได้ดีนะครับ จำพวกสารอะบาเมกติน พวกอิมิดาคลอพริด คาร์โบซัลแฟนนะครับเด้อ สารจำพวกนี้เอาอยู่ครับพี่น้อง แต่ต้องฉีดสลับกันเด้อครับเด้อ สลับรอบละเทื่อ รอบละโตนะครับ อาทิตย์ละครั้ง อย่างละโตนะครับพี่น้อง อย่าไปรวมกันนะครับเด้อ สารดีๆ มันก็มีหลายอยู่นะครับ หรือว่าสารจำพวกเฮาหมักเอง มันก็มีนะครับ ถ้าว่ามันยังบ่หลายนะครับพี่น้อง แต่ว่าสารที่เฮาเฮ็ดเองนี่ มันก็ทำได้แค่ป้องกันนะครับ ป้องกันบ่ให้พวกเพลี้ยพวกแมงต่างๆ นี่มันเข้ามาในสวนเฮา ถ้าแม่นว่ามันเข้ามาแล้วนี่ มันมีหลายแล้วนี่ สารที่เฮาหมักเอง มันเอาบ่อยู่ครับ ถ้าแม่นสิเอาอยู่อีหลี ก็ต้องฉีดแบบสองมื้อฉีด สามมื้อฉีดครับพี่น้อง จำพวกสารที่เฮาหมักเองเด้อครับเด้อ สำหรับปุ๋ยที่สิใส่เอาหมากบ่ครับ ช่วงนี้ก็ยังบ่ใส่นะครับ ยังบ่ได้เอาหมากครับพี่น้อง ผมก็ยังใส่สูตรเสมอ 15 นะครับ ผสมกับยูเรียครับพี่น้อง สูตรก็ 2 ต่อ 1 ครับ 15 2 ยูเรีย 1 ครับพี่น้อง แต่แม่นว่าพี่น้องปลูกหลายๆ ก็ยูเรีย 1 โล สูตร 15 เสมอนี่ 2 โลนะครับ 2 ต่อ 1 ครับพี่น้อง ให้ผสมกันไปมันสิงามนะครับ หลังจากนั้นถ้าพี่น้องสิเอาหมากนะครับ บักเขือหรือบักพริกก็แล้วแต่สิติดหมาก เฮาก็จั่งเปลี่ยนมาใส่สูตรเอาหมากนะครับ 13 13 21 ให้กับเพิ่นนะครับ เป็นสูตรที่เร่งดอกเร่งหมากครับ สูตร 13 13 21 นะครับพี่น้อง โรคของมะเขือก็คือว่าแหละครับ มันจะมีหลาย บ่ว่าแต่มะเขือ บักพริก บักถั่วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับทางดินนะครับ พวกเชื้อรา แล้วก็พวกราสนิม ใบไหม้ ใบเป็นสนิมนั่นแหละครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ที่ติดตามรับชมรับฟังรับเบิ่งบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้านนะครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ